อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชก่อนนี้ก็จะรวบรวมในการบิณฑบาตนะคำพูดของโยมแต่ละที่ว่าเป็นยังไง ก็ที่เจอบ่อยที่สุดคือ อืม มีพระภิกษุสงฆ์แต่ละที่นี่จะไปบอกว่าพระจริงพระปลอมพระไม่จริงพระนั่นพระนี่ โยมนี่ใส่บาตรมานี่ส่วนใหญ่จะเป็นขนม อ่าบอกว่าพระมันฉันข้าวไม่ได้ ฉันจะฝากเตือนไอ้พวกพระทั้งหลายนะอย่าไปสอนอย่างนั้นตราบใดที่ท่านยังฉันข้าวได้ พระรูปอื่นที่มาเดินจาริกเนี่ย ในคลองที่พระพุทธเจ้าท่านทรงทำตั้งแต่สี่สิบห้าพรรษาเนี่ย จนถึง ปรินิพพานเนี่ยท่านยังเดินจาริกธุดงค์อยู่ โยมจะถามว่าอ้าวนึกว่า หลวงพี่ฉันข้าวไม่ได้ฉันพระอีสาน ฉันจะฉันข้าวไม่ได้ยังไงอ่าไม่ว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ฉันฉันได้เบิดแหละใครเป็นคนบอกโยมบอกว่านี่ พวกพระอยู่ในวัดมันบอกเองว่าไอ้พวกนี้ฉันข้าวไม่ได้ฉันได้แต่น้ำกับขนม คำ มาเรื่องที่สองก็คือ มีโยมบางคนเนี่ยนะถามว่าพระมาอะไรแต่เช้าคนวะจะไปไหนคนวะ อาตมานี่อุ้มบาตรนะ ก็ต้องบิณฑบาตเนี่ยยามเช้าเนี่ยใครเขาจะรีบไปไหน อืมไอ้คนที่ถามเนี่ยฉันก็เลยถามว่าโยมใส่บาตรไหมไม่ใส่ดอกไปข้างหน้านู่นนะมีกาดคุณวะ อันนี้ก็เจอบ่อยเจอบ่อย แล้วที่สามนี่เวลาใส่บาตรปุ๊บมันถามพระเลยว่า เป็นพระจริงไหมพระแท้ไหม ขอดูบัตรหน่อยอาตมาก็เลยบอกว่าเนี่ยหน้าที่โยมไม่สามารถดูบัตรได้เดี๋ยวมันจะโดนข้อหาที่เขาออกมาใหม่คือคุ้มครองกับคอม คือเขาไม่ให้ถ่ายรูปเขาฝากเตือนตัวนี้ไว้ อืมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาโยมมาถามเนี่ยก็ถามตรงหน้าก็ดีเหมือนกันทางพระอาจารย์จะได้ตอบ ก็เลยบอกว่านี่ฝากบอกไอ้พระที่อยู่ในวัดนะ อย่าไปกล่าวหามั่ว กลัวพระที่เขาจะเดินมาแต่ละจังหวัดเนี่ยอย่างทางพระเนี่ยก็อยู่เมืองอุบลนะ กว่าจะมาถึงนู่นกว่าจะไปถึงแม่สาย เชียงรายเนี่ยมันต้องผ่านด่าน ด่านเขาไม่ปล่อยมาง่ายๆหรอก อืมเขาต้องตรวจสอบว่าคุณเป็นพระจริงพระไม่จริง อืมแท้ไม่แท้ อืมแล้วไอ้พวกที่พูดสนุกปากว่าเอ๊ะ พระปลอมพระปลอมนี่จะไปกล่าวหาพระเดี๋ยวท่านจะโดนคดีอืมเพราะว่าหนึ่งท่านยังไม่รู้เลยว่าพระองค์นั้นเป็นยังไงแล้วก็ฝากเตือนไอ้พระจะไปสั่งสอนโยมมั่วๆ ว่าไอ้พระทุกองค์ที่มาเนี่ยไม่ใช่พระจริง ก็ฝากเตือนด้วยเพราะว่า